โอ้พี่ใบบุญเรามาดูตัวอะไรครับ
กิ้งกือยักษ์
โอ้โหใบบุญทำมือเหมือนกิ้งกือใช่ไหม นี่ดูดิดูเท้าเขาสิ โอ้พี่ใบบุญเรามาดูตัวอะไรครับ
กิ้งกือยักษ์
มันคือกิ้งกือยักษ์ใช่ไหม น้องๆเคยเห็นไหมครับ
ไม่
อุ้ย นี่คือเจ้ากิ้งกือยักษ์นะครับนี่จะเหมือนตะขาบเลยนะครับ แต่เขา
นะจ้าค่ะ
ไม่ใช่ตะขาบนะครับเขาเป็นกิ้งกือนี่ ตัวนี้จะไม่มีพิษนะครับนี่เขาก็
กิ้งกือยักษ์ ให้
จะค่อยๆหากินแมลง โอ้โห นี่ ดูสิ ตัวใหญ่มากเลยครับเจ้ากิ้งกือยักษ์
จำหนอนกิ้งกือยักษ์
ใช่ครับ
นี่
นี่โอ้โหใบบุญทำมือเหมือนกิ้งกือใช่ไหม
นี่
ตุ๊บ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 ดูสิ ทุกคนนี่เรามาดูกันใกล้ๆ
จึ๊ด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 
แต่น้องๆก็ควรระวังนะครับนี่ไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้มันนะครับนี่ ก็ควรให้ ผู้ใหญ่พามาดูดีกว่านะครับนี่อุ้ยดูหัวเหมือนหนอนเลย กระดึบกระดึบไป โอ้เหมือนหนอนเลยครับทุกคน
ได้มัน
อุ้ย
บู
อุ้ย ดูสิ มีหนวด ดูหนวดด้านหน้ามันนี่ดมกลิ่นไปเรื่อยเลยครับหนวดก็ขยับไปขยับมาครับ
กิ้งกือยักษ์
ใช่กิ้งกือยักษ์นี่เราเห็นเต็มตัวแล้วนี่ทุกคน
กิ้งกือยักษ์ตั้งเหรอ
ใช่ครับตัวใหญ่มากเลยนี่เทียบกับนิ้วมือป๊าป๊านี่เกือบเท่านิ้วมือเลยดูสิ โอ้ โอ้ พี่ใบบุญก็ยืนดูอยู่ห่างๆนะครับตอนนี้ โอ้ยมันเดินมาหาป๊าป๊าแล้วทำยังไงดี
ป๊าป๊า
โอ้โห ใบบุญสามารถนับเท้ามันได้ไหมเอ่ยว่ามีกี่ ขาเอ่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้มี 10 legs นะครับโอ้โห
มาเดิน
เยอะมากเลยนี่ดูดิดูเท้าเขาสิ เดินไปไหนเนี่ยแบบนี้ก็คงเดินไปทั้งวันเลยครับในสนามหญ้าแบบนี้ เย้ อ่ะ เราจะ bye bye กิ้งกือยักษ์แล้วให้กิ้งกือไปหาอะไรทานก่อนนะครับ
ไป
อู้ไปนู่นแล้ว bye bye say bye bye
กิ้งกือยักษ์